หล่อครึ่งซีกติดบาตรน้ำมนต์นะครับผมเคยทำคลิปที่แนะนำวิธีการดูแบบมีเดือยไปแล้ว วันนี้นะครับมีแบบไม่มีเดือยมาแนะนำวิธีการดูครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปุ๊ร้อยเอ็ดเช่นเคยนะครับกับรายการ แบ่งปันความรู้นะสอนดูพระแท้หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลแห่งวัดบ้านจานนะครับ วันนี้ผมมี หล่อครึ่งซีกติดขันทำน้ำมนต์หรือว่าติดบาตรน้ำมนต์นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ลักษณะจะเป็นพระหล่อ นะครับ แต่ว่าหล่อครึ่งซีกก็ออกแบนๆนิดนึงนะแต่ก็หล่อเป็นช่อนะครับเพื่อนๆจินตนาการดูจะมีช่อตรงนี้นะครับเป็นช่อหล่อออกมานะครับ สำหรับ พระหล่อรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในพิธีเสาห้าบูชาครู ปลุกเสกพิธีเสาห้าที่วัดป่าหนองหล่มนะครับแต่พิธีเสาห้าบูชาครูเนี่ย ผู้จัดสร้างคือคณะเจ็ดวัดสุทัศน์นะครับแต่ว่ามีพิธีใหญ่ที่วัดป่าหนองหล่ม นะครับปีพ.ศ. 2543 สำหรับรุ่นนี้นะครับเนื้อนวะ นะสร้างเป็นเนื้อนวะ แบบมีเดือยเนี่ยจะสร้างอยู่ที่ 1,500 องค์ แต่ว่าแบบไม่มีเดือยหรือว่าแบบตัดเดือยแล้วก็แต่งตะไบเนี่ยจะอยู่ที่500องค์ นะครับสร้างน้อยกว่ามีน้อยกว่าค่านิยมก็เลยสูงกว่านะก็เล่นกันแพงกว่านะครับ องค์นี้เนี่ยพิเศษก็คือเป็นชุดที่ฝังในกรุประมาณ100กว่าองค์ นะสององค์เนี่ยก็จะแตกต่อโค้ดกุตรงนี้ซึ่งปกติพระรุ่นนี้จะไม่มีการต่อโค้ด นะครับด้านหลังมีทั้งมีจานและไม่มีจานนะครับ ก็ พิจารณาการดูเก๊แท้ได้ไม่ยากนะครับ หลักการดูเก๊แท้นั้นเพื่อนๆใช้เบสิกการดูพระหล่อได้เลย อันดับแรกนะครับเพื่อนๆหยิบพระขึ้นมาเนี่ย ดูสีผิวดูความเป็นนวะก่อนเลยนะพลิกหน้าพลิกหลังดูเนี่ย นะครับหรือว่าจุดหนึ่งที่ผมหยิบขึ้นมาปั๊บผมดูข้างหลังก่อนเลย นะเนื่องจากมีเก๊บางพิมพ์ นะจำนะมีเก๊บางพิมพ์ที่พิมพ์ไม่เหมือนนะครับเพื่อนๆ หยิบขึ้นมาปั๊บเราคว่ำดูเราจะเห็นลักษณะเชฟหรือว่ารูปทรงขององค์พระนี้ได้ง่ายเห็นไหมครับ เชฟหรือว่าลักษณะรูปทรงเนี่ย ถ้าดูด้านหน้าเราจะดูยากนะเพราะว่าก็จะมีเส้นสายต่างๆค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราดูด้านหลังปั๊บนะ เราจะเห็นรูปลักษณ์รูปเชฟเนี่ยได้ง่าย ซึ่ง ของเก๊บางพิมพ์ทำไม่เหมือน นะดูแค่ลักษณะเชฟเนี่ยก็ดูเก๊แท้ได้แล้วบางสำหรับเก๊บางพิมพ์แล้วกันนะแต่ไม่ใช่ทุกพิมพ์ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูเก๊แท้กันบ้าง นะครับหยิบขึ้นมาปั๊บอย่างที่ผมบอกดูผิวให้เป็นนวะ นะยิ่งพระที่แต่งตะไบอย่างเงี้ยตัดการเช่าแล้วแต่งตะไบเราดูเนื้อนวะได้ง่ายๆเลย นะจะง่ายกว่าชุดที่มีเดือย นะครับเห็นไหมครับ ดูลักษณะของเนื้อนวะก่อนเลย 2 เก๊ชุดนี้ยังห่างอยู่นะเก๊รุ่นนี้ยังห่างหมายความว่า คนทำเก๊ยังไม่ได้ละเอียดยังไม่มีฝียังไม่ได้ทำเก๊ฝีมือออกมานะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะใบหน้าความคมชัดต่างๆเนี่ยเพื่อนๆดูดีๆ นะครับ ถึงแม้จะเป็นพระหล่อหล่อติดไม่ติดบางจุดแต่ว่าโดยรวมแล้วจะต้องมีความคม ลึกเห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้กล้องขยายแล้วนะครับ ทั้ง จีวรต่างๆเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติที่คมลึกนะ แล้วก็ การหล่อเนี่ยใช้ดินฝรั่งนะจะขาวๆเนี่ยนะเป็นดินฝรั่งนะครับเป็นเบ้าคาบเบ้านะครับ เพื่อนๆดู มีความลึกนะ อย่างเป็นธรรมชาติ พูดบ่อยนะครับอย่างเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริงๆคำว่าอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยช่วยเพื่อนๆได้เยอะในการดูพระเก๊แท้ เซียนบางคนเนี่ยนะครับเซียนบางคนอ่านธรรมชาติก็ดูได้เกือบทุกหลวงพ่อเลย นะเข้าใจธรรมชาติพระหล่อพระเหรียญอะไรต่างๆพระผงเนี่ย แค่เข้าใจธรรมชาติก็สามารถดูเบื้องต้นได้แล้วนะครับดูเบื้องต้นหลายๆเกจิหลายๆรุ่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวออกจากกล้องขยายก่อนนะครับ ดูธรรมชาติ ของพระหล่อแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆมาดูด้านหลังเลย นะครับพลิกมาดูด้านหลัง ถ้าเป็นไปได้ก็ให้จดจำลักษณะพิมพ์ ผมจะมาแยกแยะว่าลักษณะพิมพ์ด้านหลังเนี่ยจะไม่เรียบนะเห็นไหมครับ ด้านหลังจะไม่ค่อยเรียบแต่ว่า ลักษณะผิว ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่องค์นะครับแล้วแต่องค์ น่าจะมีการแต่งหุ่นเทียนด้านหลังอีกทีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันทุกองค์นะครับเพื่อนๆผมจะชี้ให้เพื่อนๆดูสิ่งที่เหมือนกันทุกองค์ ก็คือ พลิกมาด้านข้าง เพื่อนๆเห็นรอยซ้อนตรงนี้ไหมครับรอยจิกหรือว่ารอยซ้อนเนี่ยนะครับ วิธีการดูเหมือนแบบมีเดือยเลยนะ เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ มีการซ้อนอย่างเป็นธรรมชาติ ดูตรงนี้บ้าง เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆมีลักษณะที่เป็นรอยซ้อน นะครับ ด้านนี้ด้วย นะครับเพื่อนๆด้านนี้ด้วยแต่ว่าบางทีก็มีการแต่งตะไบออกไป นะครับเนี่ยจะเป็นรอยซ้อน นะครับ ถ้ามีการแต่งตะไบออกไปก็จะ มองไม่เห็นนะ แต่ว่าด้านนี้จะเห็นชัดมากนะครับจะเห็นชัดมาก แล้วก็ นะครับเพื่อนๆดูที่ ถ้าเป็นตัว ตัดเดือยเนี่ย ดูลักษณะของเบอร์ตะไบ นะครับดูธรรมชาติของการแต่งตะไบ นะครับ ดูนะครับ ดูเบอร์ตะไบดูธรรมชาติของการแต่งตะไบ นะครับรวมทั้งถ้ามีลายจานเนี่ยลายจานก็จะมีหลายท่านจานนะครับก็ มีจานหลายรูปแบบ แต่ว่า พยายามดูลายมือ นะครับดูลายมือว่าอาจารย์ท่านไหนจานเนาะ อย่างชุดนี้เป็นอาจารย์ธีรบูลท่านจาน นะครับยันนักกินไม่รู้สิ้น ก็คร่าวๆประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับดูเนื้อดูพิมพ์ นะครับจดจำเนื้อจดจำ พิมพ์ดูธรรมชาติของพระหล่อพระความคมชัดเนี่ยนะครับ ดูให้ได้ดูเบอร์ตะไบแค่นี้ก็ได้พระแท้แล้ว ครับผม